สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมอาร์มชัชวาลในข่าวไว ThaiNews นะครับ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเวทีการประกวดอย่าง มิสแกรนด์ อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบเอ็ด ผู้ที่คว้ามงกุฎไปครองก็คือเหงียนตุ๊กตุยนะครับ เหงียนตุ๊กตุยเทียนนะครับ เป็นสาวงามจากประเทศเวียดนาม ในวัย ยี่สิบสาม ปีนะครับ ทีนี้ครับเวทีการประกวดบรรยากาศการประกวดก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อย แต่กระแสยังไม่จบครับ มีดราม่าเกิดขึ้นมานะครับ เพราะว่า นางงามเวียดนามนะครับ เธอมีการไปชูสามนิ้ว บนเวทีการประกวดด้วย หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์เพราะว่าเจ้าของเวทีเจ้าของ เวทีแห่งนี้มิสแกรนด์ก็คือคุณณวัฒน์อิสระไกรศีลนะครับ แน่นอนว่าจุดยืนทางการเมืองของคุณณวัฒน์ก็ชัดเจน นะครับ ทีนี้นางงามคนนี้ก็ไปชูสามนิ้ว หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าหรือนี่จะเป็นสาสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่ง เอาใจ ผู้จัดการประกวดหรือเปล่า หรือว่าเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ได้รับมงกุฎในครั้งนี้ นะครับ กลายเป็นดราม่าขึ้นมาทันทีครับ เมื่อนางงามนะครับที่ชื่อว่าเหงียนตุ๊กตุยเตียน นะครับ เป็นมิสแกรนด์เวียดนามวัย ยี่สิบสาม ปีนะครับ เขาได้คว้าตำแหน่งมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบเอ็ด ไปครอง ซึ่งเธอเนี่ยก็ได้รับเสียงเชียร์จากแฟนๆเป็นจำนวนมาก เพราะว่าในตอนที่เข้ารอบตอบคำถามเนี่ยเธอได้พูดภาษาไทยที่ฝึกฝนมานะครับ โดยสิ่งที่เธอพูดออกไปเนี่ยก็คือข้อความประมาณว่า ทำให้โลกใบนี้ดีขึ้นกว่าเดิมสำหรับทุกคน และหลังจากพูดจบมีการชูสามนิ้วบนเวทีการประกวดด้วยนะครับ เนี่ยครับเมื่อสาว นางงามเวียดนามคนนี้เนี่ยมีการแสดงทัศนคติแล้วก็ชูสามนิ้ว ก็มีทั้งคนที่ชื่นชอบ และไม่ชื่นชอบไม่ถูกใจเธอ จนเกิดกระแสดราม่าต่อต้านวิจารณ์สนั่นโซเชียลขึ้นมา ว่าการที่เธอได้ตำแหน่งครั้งนี้เนี่ย เป็นเพียง ถูกใจผู้หลักผู้ใหญ่เอาใจกลุ่มคนบางกลุ่มหรือเปล่า เพราะว่าหลายคนเนี่ยก็ได้เกรงนางงามจากประเทศอื่นๆเอาไว้ แต่ปรากฏว่ามันพลิกโผไปหมดเลย ผิดผิดคาดนะครับ กลายเป็นมิสแกรนด์เวียดนามคนนี้เนี่ยที่ได้คว้ามงกุฎไปครอง นะครับ ซึ่งชาวเน็ตหลายคนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์คอมเมนต์กันสนั่นเลยครับ บางคนก็บอกว่าเริ่มต้นมาดี แต่มาตกม้าตายตอนจบ ป้าคงไม่แคร์ เอาแบบนี้นะ ปีหน้าใครอยากได้มง พูดไทยได้กับชูสามนิ้ว มงบอกเลย เอาใจผู้จัดหรือเปล่า แอบอายหน่อยๆนะ ดูขายขำ ดูเอานางงามมาอวยประเทศไทย นอกจากนี้นะครับ นอกจากใน Twitter แล้วเนี่ย ตามช่องทางต่างๆ ก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ ถึงเรื่องนี้เนี่ย อยู่เรื่อย อยู่เรื่อยไป งานนี้ก็คงต้องรอทางบอสใหญ่อย่างคุณณวัฒน์อิสระไกรศีลนะครับ ในฐานะที่เป็น ผู้จัดการประกวดเนี่ย ออกมาเคลื่อนไหวอะไรยังไงหรือไม่ คงต้องติดตามกันครับ นางงามเวียดนามคว้ามงกุฎมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลไปครอง นะครับ แต่ได้มงกุฎไปแล้วกระแสดราม่าคลุกรุ่นขึ้นมาทันทีครับ เพราะว่าเธอดันไปชูสามนิ้วบนเวทีการประกวด ซึ่งหลายคนก็เชื่อกันว่าหรือจะเกี่ยวกับจุดยืนทางการเมืองของผู้จัดอย่างคุณณวัฒน์หรือไม่อะไรยังไงทำให้เธอได้คว้ามง จนมีคนวิจารณ์ถึงขั้นว่า ปีหน้าถ้าประกวดมิสแกรนด์อีกก็ขอให้พูดไทยได้แล้วก็ชูสามนิ้วก็จะได้มงกุฎเลย หรือเปล่า ก็ไม่ทราบ เดี๋ยวคงต้องติดตามคำชี้แจงจากทางคุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลครับ ข่าวไวไทยนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ